ตัวแทนชาวไร่ยาสูบกว่า 80 คนมอบกระเช้าเพื่อแสดงความขอบคุณแกนนำพรรคพลังประชารัฐที่ช่วยผลักดันมาตรการช่วยเหลือชาวไร่ยาสูบ ยังหวั่นรัฐให้เงินช่วยเหลือแต่จ้องเก็บภาษีบุหรี่เพิ่ม ลั่นพร้อมสนับสนุนเต็มที่ หากยกเลิกร่างพระราชบัญญัติจัดเก็บเงินสมทบเพื่อกองทุนบัตรทอง นายสุธี ชวชาติ นายกสมาคมผู้บ่ม ผู้เพาะปลูกและผู้ค้าใบยาสูบจังหวัดลำปาง และตัวแทนภาคีเครือข่ายยาสูบประเทศไทยเผยว่า ตนเองและพวกเป็นตัวแทนชาวไร่ยาสูบและครอบครัวในภาคเหนือภาคอีสาน เพชรบูรณ์และสุโขทัยกว่า 200,000 คน อยากแสดงความขอบคุณท่านสมศักดิ์เทพสุทิน ประธานคณะกรรมการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งพรรคพลังประชารัฐที่ได้ช่วยผลักดันงบประมาณช่วยเหลือ 159 ล้านบาทจากรัฐบาล ซึ่งพอช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในระยะสั้น จากการที่การยาสูบแห่งประเทศไทยหรือยสท ลดโควต้ารับซื้อใบยาปีนี้เหลือเพียง 50% ได้บ้าง ด้านนายสงกรานต์ ภักดีจิต นายกสมาคมชาวไร่ยาสูบเบเร่จังหวัดเพชรบูรณ์ และตัวแทนภาคีเครือข่ายชาวไร่ยาสูบอีกท่านหนึ่งกล่าวว่า มาตรการเงินช่วยเหลือเป็นเพียงการแก้ปัญหาระยะสั้นของฤดูการผลิตนี้เท่านั้น สิ่งที่พวกเรายังกังวลคือหากรัฐบาลจะมีการเก็บภาษีบุหรี่เพิ่มอีก 2 บาท เพื่อสมทบกองทุนบัตรทอง จะทำให้ราคาบุหรี่กระโดดขึ้นจาก 60 บาท เป็น 90 บาททันที โควต้าการรับซื้อใบยาของยสท คงต้องลดลงไปอีก หรือไม่มีเลย พวกเราก็คงต้องเลิกทำอาชีพยาสูบไปในที่สุด ร่างพระราชบัญญัติภาษีบุหรี่บัตรทองนี้ นอกจากจะเป็นการทำร้ายชาวไร่และครอบครัวทั่วประเทศกว่า 200,000 คนแล้ว ยังมีข้อท้วงติงในหลายเรื่อง เช่น เลือกปฏิบัติเจาะจงเก็บบุหรี่อย่างเดียว โดยที่ไม่เก็บภาษีจากเหล้าและเบียร์ด้วย หากรัฐบาลต้องการช่วยเหลือชาวไร่ยาสูบจริงๆ ควรที่จะมีการยกเลิกความตั้งใจที่จะเก็บภาษีบุหรี่ ซึ่งน่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดให้กับชาวไร่ยาสูบได้ พรรคพลังประชารัฐกำลังเร่งปักธงในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะจังหวัดที่ปลูกยาสูบสำคัญของประเทศ เช่น ลำปาง เชียงราย สุโขทัย เพชรบูรณ์ หากพระราชบัญญัติฉบับนี้ผ่านออกมาก่อนการเลือกตั้ง ทั้งๆที่พรรคพลังประชารัฐมีรัฐมนตรีในรัฐบาลนี้ถึง 4 คน แต่ไม่คัดค้านเพื่อช่วยเหลือพวกเรา แสดงว่าแกนนำพรรคพลังประชารัฐ รวมถึงผู้ลงสมัครสส ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาปากท้องของชาวไร่ยาสูบอย่างจริงจัง ซึ่งคงมีผลกระทบต่อคะแนนเสียงของพรรคพลังประชารัฐอย่างแน่นอน